แม่สีเหรอคะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เออ หยอกกันบน
ตังตัง
ยาสี เยอะเยอะ
กินข้าวพี่ดีจะกลับบ้านกินข้าวให้อิ่มเนอะ
มาไทยคนดูมาเพียงเลย
ให้กินบ่ ตบเอี้ยนบ่
เขาเรียกต้มปลาไหล
ตบเอี้ยนตบเอี้ยน
ต้มเป็ด
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
โอ๊ต
ครับผม
เดี๋ยวปูอะไรวันนี้กับข้าว
จะเลิกจะเป็ด
เออไม่รู้ว่าจะกินอะไรอันไหนดี เหมือนอาหารวัดเลย มันมีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยนะ คลุกใส่กันเลยมั้ง <laughs> คลุกใส่กันกินได้ไหมเหมือนไอ้ หลวงพ่อนะ วันนี้ขอโทษด้วยนะครับ ที่อยู่สูงประมาณนี้ นี่ครับพี่ดีก็กินข้าวจะกลับบ้านแล้วครับ
เออ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกินเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่มีเวลา จะตั้งให้ดูแล้วคุยกันไปเรื่อยๆครับ เม้นกับ การที่บ่ได้อ่านไปไหนนะครับ
บ่เอา แม่เก้าอี้แม่
<laughs> ว่างลงไหน
เก้าอี้หน่อยก็มี
เอามา เออบ่กินแค่ไหนวะเฮา บ่กินแค่ไหนวะ โอ้ยมาเหลี่ยมตาแท้เนาะบัดนี้เนาะ มันคือมีหลายหลอดแท้บัดนี้ เหลี่ยมตาแท้ เหลี่ยมตาพอ ไม่ใช่เรื่องแท้เหลี่ยมตาแท้ เอาประมาณนี้นะครับ กินข้าวกัน พี่น้อง มากินน้ำกันเด้อครับ พี่น้องก็ อิ่มกินข้าวกันแล้วยังเนาะ เอาแต่ข้ามสองข้ามก่อนพี่น้อง
มาไม่เอาหยุดมา
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้ยพะเนาะ เบิ่ง
ตีเมียงกรุงเทพเนี่ย
สองคนคอเดียวกันเลยอ่ะ เจอปลาไหลต้มเป็ดเข้าไป ญาติกัน
เอา ลงของไปตอนเลย
มาเลยครับ น้ำแบบห้อง
ใส่อีดอกเลย
ไอ้ดอกจะไหนกันเนาะมา
ลองลองลองดู
กัน ว่าป้ากินปลาไหลกินบ่
เอาไปกินปลาไหลก็เป็นดอกไปกินเป็นตะเอียน
เลยแบ่งให้
ว่าปีใหม่บ่ได้มาฟังง่ายหรอก
ไปเฮ็ดหยัง
มาหอดบ้านเขาเรียกของโทรมา
โอ้ไป
หันกำลังหอดบ้านเขาเรื่องนะ
ลูก จับหรอ
เด้อพี่กินข้าวกินข้าวนะครับ มาจริงแล้วไปมาเรียก
FC บอกว่ากินไม่เรียกกูเลยเหรอ
มามามา กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เสียงหมา
ไม่หรอก ยังไม่อยู่
กลับบ้านแล้ว
หอดบ้านบ่ล่ะต้องเตาไปหาภาพ
ลงเลย
คนเป็นหมดเป็น
ว่าหนังที่รถไก่
เขาที่เป็นสำหรับถ้าบ่จำเป็น
เอาเลยที่รถเลย ก็อันนี้ไม่ได้น้ำ
อย่างน้ำทางนะ
หามไม่ได้น้ำ
ทำอะไร
อืม
ว่าอะไรน้ำคน
ดูทิศทักอีก
อืม
ที่ไปกูต้องไป
คือกินข้าวอะไร
คือว่า
กล่อง
ป้ามันไก่
อร่อยไหม เปลี่ยน
เอา
ไม่เอา สุดยอดปลาไหลสุดยอดปลาคือเอียนนะ
เหงื่อมันเจ็บฉันพูดแบบว่ามันเจ็บ
จะกินเงินนะปลาไข่
กิน ไม่ได้แซ่บ
เข้มจัด
ไม่หนูก็อยากกินนะหนูไม่ได้เก็บนะแต่ว่า หนูกินเข้าไปแล้ว มันยังไงล่ะ มันกินบ่ได้ไหม ว่าแม่นว่าคิด <laughs> ไปเลยกินบ่ได้จักเตีย
บางคนกินแล้วก็แบบกันเราอกมันไม่เหมือนนะเย็นนะบางคนเขาแพ้นะ แต่ว่าก็ คนก็ซื้อดีเดียว
ข่อยได้ให้กินได้ ข่อยก็อันนี้ได้แต่ว่าข่อยกินบ่ได้ซื่อๆบ่เป็นหยังแต่ว่ามันของอันติดปากไหมมันก็เลยกินบ่ได้ แต่ใดเท่าใดเลย เฮ็ดให้กินได้พร้อมเด้
ไม่ค่าย
ทำไมคุณเคยกินอาหารแบบอีสาน
ไป
ทำไมคุณเคยกินแบบนี้ ไปไหน
ไม่ไปแถวบ้าน
เขาก็มีคือกันนะ
ก็ คนอีสานเยอะ
โอ้
แน่เอียนนี่มันจะอยู่แถวอีสานสิ
ภาคกลางก็มีค่ะ
แล้วภาคคุณภาคกลางก็อยาก
ไม่เยอะไม่แบบแถวใดเขากินดีนะแถวอีสาน
นอกจากอีสานเหรอภาคอีสานเรากิน
คนไทยก็
แต่ก็กินแต่ว่าเอาไปปล่อยส่วนใหญ่
เออส่วนใหญ่
ใช่หนูว่าเอาไปปล่อยประจำเลย
มีเอียนครับเอียน
คนไทยสภาพนี้
ฮะ
สภาพ
อืม
แต่เออสภาพไม่กิน
อ่า
สภาพมันก็เป็นตะยานแล้วล่ะเนาะ
สภาพ
อืม
เออมัน
เนาะ
แต่ต่อก็
เต่า
หมดแล้ว
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ผมไม่กินเต่า
ฮะ
น้ำเปล่าในตู้เย็นค่ะ
เต่าไม่กิน
กินกินตะภาพ
เอาเลยเอาเลย
ก็ไม่กิน
แต่ว่าไม่กินเต่าหวาย
ครับ
เอา
ทำไมมันไม่ต่างกันยังไง
ระวังหัวนะนะ
ค่ะ
อะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยกิน
อืม
เบิ้งคิด
อืม
ตอนไทย
แต่ว่าผม กินนะ กินเต่าแต่ว่าไม่เคยได้กินตะภาพ
เต่าผมไม่กิน
ค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
บอกผู้เดียวเหรอ
เอี้ยคนดู 105คนแล้วน่า
ก็อยู่ก็เลย
นะ
เห็นไหมบอกแล้วคนชอบดูกินข้าว
ให้พี่นัท ให้พี่นัท
หนูมองไม่เห็น
ให้พี่นัทพากให้
พี่นัทว่างหรือเปล่า
เดี๋ยว นี่ไงเดี๋ยวเอาเครื่องมาอ่านก็ได้
เออให้พี่นัทพากให้
อ่านได้สองเครื่องเนาะ
อืม
นะ
ให้
ดูว่าพัดลมมาเป่าไว้ให้ด้วยมันจะเย็น
พี่พากให้สุดยอดนะ
เขาบอกว่าจับแม่จ่อยได้แล้ว
แต่ไปแล้วไงก็บอกพลอยมา
อืม
เราบอกพลอยเข้าหายจ่อยแล้วแม่เขาหวงเลยวิ่ง
อืม
ขนาดโมเมมาไม่ได้
ตามควรเขียวมากินน้ำแน่เขาว่า
เออ เดี๋ยวให้เขาเลิกงานก่อน เขาที่เขาทางกันไปหา
ให้ เขาเสร็จธุระก่อน
เข้าได้แล้วแต่ยังไม่เขาพูดคุยกันอยู่นั่นเหรอ
กับแม่ปีใหม่อ่ะ
แม่ปีใหม่ก็ยังไม่มาค่ะ
มาอยู่ยังไม่ถึง
เอาไปบ้าง
พ่อวุฒิกินข้าวโชว์หน่อยครับผม
สวัสดีแล้วสวัสดี
ไปแล้วเอา
กินโชว์บริบังหัวแม่ว่อน
น้ำนับออกให้ก็ได้
เออบังซีนเขาคนแบบว่าคนดังนะ
โทรอยู่ก่อนนะเดี๋ยว ภาพหมุน เขาเรื่องอะไรหรอ
เนี่ย ลง ไม่ฟัง
พี่ลีจะกลับ กินข้าวเสร็จก็จะกลับแล้วค่ะ
ขอให้เป็นประตูเนาะ
แข็งแรง
เว้าได้อยู่แต่บ่ใครแข็งแห้งค่ะ
เอาแล้วก็ตกตุ๊บ ลาวเก่า
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะพี่ลี
ไม่บางคน
ควรเขียวไลฟ์สดอยู่บ้านจ่อยครับผม
อีสานไม่ค่อยออกนะ
ใคร
ควรเขียว
ไม่ทุกทีอะพอฟังได้
เออพอฟังได้
คนอีสานอยู่ทางบ้านเขาก็พูดกลางแล้วก็พูดอีสาน
ครับวันนี้สิกินลาบไปพี่น้องในเบิ้งครับ
กินลาบ
ลาบกับต้มเลียม
ถ้าเราพูดเร็วเกินไปเขาจะ ฟังไม่ออกนะ
พ่ออู๊ดกินพริกโชว์หน่อยเอาอีกแล้วไม่เลิกไม่ลาเรื่องพริกเนี่ย เอ็นดูเปิดมาก็เจอแล้วพ่ออู๊ดบอกวันนี้กูหลายเม็ดแล้วนะ
ได้เรื่องแล้ว
พ่ออู๊ดบอกไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำ
ได้เรื่องแล้วค่ะ
ได้แล้วได้ทีแล้ว
พูดว่าได้เรื่องแล้วค่ะ
เอานี่นะครับ
คุณนัทนอนไหนถามอ๋อกลับพร้อมแม่ลีค่ะ
เอียนครับพี่น้องปลาไหลครับ อาจจะ หนัก เอียน ผมกะที กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางนี่
ซอส
เอาน้ำใส่อีกหน่อย เบิ่งครับ เอียนกับ สุดยอดปลานะครับนี่สุดยอดปลา คือเอียนครับ ปลายังก็ว่าเสียบทอเอียนครับ อันว่าได้กินเนี่ยจะฝ่าตายเลย เดี๋ยวเป็นคนกินทุกอย่าง ขอโทษที่ว่าบ่ถือ
เขาบอกว่าอิจฉาปีหน้าเจอกัน
เอาเด้อครับ
ปีหน้าก็สิดุนเถอะ
เอาเด้อ
เดือนกว่า
โควิด
ปีหน้าเดือนกว่าใช่ไหม
ไม่โควิดมันยังไม่หายไง
พ่ออู๊ดมีแต่คนขอพ่ออู๊ดกินพริกโชว์หลายคนแล้วนะเนี่ย
เหรอ
ใครอยากให้พ่ออู๊ดกินพริกโชว์กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ได้ได้
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยถ้ากดหนึ่งมาเลยค่ะกินใครอยากให้พี่อู๊ดกินไอพี่อู๊ดเหรอพ่ออู๊ดกินพริกโชว์กดหนึ่งเลยค่ะ
เอามาพริกมา
เอ้ยเตรียมตัวเลย
กินกับลาบเนี่ย
นี่เด่นนี่
โอ้โหมากันเต็ม
มีแต่พริกเลยนี่
ฮะทำไมขาหมูทำไมมันกัดไม่ได้
พ่ออู๊ด
ฮะ
เต็มเลยกดหนึ่งมาแล้ว
เฮ้ยกดเลยเหรอ
โอ้
ไม่ไหวเลยว่ะพ่อดาว
ดีใจ
เสร็จแน่เรา
เหนียวหนึบเลยอ่ะ
ไม่เหนียว
เอาแล้วค่ะพ่ออู๊ดกินแล้วค่ะพ่ออู๊ดกินแล้วเม็ดเดียวก็พอแล้วพ่ออู๊ดจะกินหลายๆเม็ดเอาไว้รอบหน้ามันจะไม่มีอะไรเล่น
อย่ามักย่องเด้อ ปัญญามเจ้าตื่นขึ้นมานอนบ่เบิ่งกันเลยปฏิว่าอีกยากอีกเด้
เฮ้ย
เราบ่แม่งก็ไปนั่นหรอก
ไปมา
เราไปไหม
เรียกเบิ่งก่อน
มากำลังลงข้างนึง
กำลังลงทางเดียวพันลงมาสองดอก
เอางี้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ผมจะ
เอาไปให้อ้วนก่อนแล้วค่อยไปกินน้ำ
กินแต่ว่า ผมกินเนี่ยมึงแต่ว่าต้องบีออกเครื่องนึง เอาสองหน่วย
มีหยังอีก
ผมบอกแต่ว่าผม
โอ้รถติดอีก
ก็เลยไปช่วยจับแม่จ่อยหน่อย
ได้แล้วไหม
ขั้นใดมอไซค์
มันหลาย
จับได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้วครับมันหลาย
เขาคงไม่รู้ว่าจับได้แล้ว
พี่น้องทางนู้นก็มี
อิ่มแล้วเหรอค่ะคุณจะกินกันอิ่ม
มากำลังลงมือเดียว
นั่งกินเลย
ผมจะเอาลาบดิบหรอครับ
ระวังไลฟ์สด แม่ปีใหม่มาแล้วนะค
ก็สิกินเขากัน
คนเยอะแล้วครับคนเยอะแล้ว
ะ แม่จ่อยจับได้แล้ว
ไปกันคือกันกันสิ
อาหารเลยแบบเลย
เอาเด้อครับผมติดตัวพี่น้องในเบิ้งครับ
มาเด้อจิเจียวมากินข้าว
เอาแล้วค่ะ
สองหน่วยสองหน่วย
เด้อ
เตรียมปะเตรียมตัวมองนะคะพออุดกินพริกแล้วค่ะ
ได้จาน
ใช้ไม่เกี่ยว
มาเด้อกินข้าวจิเจียว
นี่สองหน่วยนี่ครับ
อยู่ในเตอร์
เอาก็บอก FC เอิ้นให้แล้วเนาะ
อ๋อโอเคเออไม่ว่าน่ารัก
เอาแล้วครับ
แค่ไหน
หลับ
ไปเกี่ยวเข่าบ้านมากหรอ
ไม่ว่าน่ารัก
อ๋อใช่
วะ
โยเขามาแล้วเป็นน้ำจับแม่จันทิพย์อยู่แม่จันทิพย์รุด
เพิ่งจะเบิ่งบ่ล่ะ
เอาอีกแล้ว เออกินเลย
จอยไม่หลุดนะแม่จันทิพย์หลุดแต่แม่จันทิพย์ไม่เข้าหาจอย
เอา
แต่ตอนนี้จับได้แล้วค่ะจับได้แล้ว
นั่นจาน
โอ้
จ้าอุ้ยทหารลาบไหม
นี่ก็ถ้วย
แต่
ประกันลุง
จาน
ใส่เพิ่มอีก
ที่
อยู่ใส่
ครับนี่
พ่ออุ๊ดเอาแล้วนะคะพ่ออุ๊ดโชว์แล้วนะคะ
ลงมา จ้า
เอาละค่ะทุกคนเตรียมตัวค่ะนับถอยหลัง
FC ขาเอิ้นควนเจียวมากินข้าวให้แน่
แล้วสร้างหนึ่งสองสาม
ไอ้ยะ
อันนี้เอาไว้ให้ใครอ่ะ
เรียบร้อย เตรียมตัวดูนะคะ
ทางนู้นมีคนนั่งไหมเนี่ยเอาเล็กหน่อยก็กิน
ฮะมันสีเดียง
อะไร
เล็กหน่อยนี่เหรอ
พี่น้อง
เนี่ยก่อเฮ็ดเนี่ยไว้ใช้
แซ่บอีครับ
บ่ได้ไว้ไผอันแกงมึงเว้นไง
แซ่บ
ครับไปครับ เราก็เริ่ม
เอาจานมาตักเขาอยู่ ข้าวปุ้นกับพักกันกินให้หมดเด้อน่ะเหลือเต็ม
ไปครับ
มีคนแซวว่าบ้านนี้ตะวันยังไม่ตกดินเหรอคะพ่อเลิน
อยู่โอ้
มันมีหลาย
เขาชื่อ FC Elephant ค่ะ ใครไม่รู้ค่ะ FC Elephant
มีวันตกครับ จะขึ้นอย่างเดียวครับ
มีการหัวเราะอีกด้วยนะ
พูดโม
เดียวให้หลงหน่อยนั่งเก้าพี่ หลงไม่เอา เก้า
พี่ลี่อีมือนะ
มาเพื่อ
อ๋อควานเสือมาไม่ได้แม่เด็กแม่ดาวควานเสือไปตากข้าวต่อ
โอ้มันเถตาคนยังมึงขึ้น
อันนั้นหรือเปล่า
ให้ไปตากข้าวตอนกลางคืน
บ้านแล้วก็อาจจะเอาเขาบ้านเนี่ยต้องมาตั้งแต่เขาลงรถว่าสั่งรถก็เลยมาจากสั่งก่อน
โอ้
เขาบอกว่าเลิกเลี้ยงช้างมาตั้งตลกคาเฟ่กันดีกว่า
ใครนี่กี่คน1 2 3 4 5 6 7คน8คน9คนนี้คนไหนหล่อครับใช่พ่อดาวไหมครับ
ผมรอมาแล้วครับผม
ถ้าคนไหนดำคนไหนขาวนี่ ว่าไปยังเนาะ
ผมรอมาแล้วครับ
กูได้อาบน้
FC ว่าพ่อดาวหล่อไหมถ้าว่าพ่อดาวหล่อนี้พ่อดาวจะให้มากินข้าวบ้านพ่อดาวนะ
ถ้าว่าหล่อนี่กด3กดรวมๆเลย
ได้กี่เน้นที่ผมกินพริก3 ลูก
คนกินคนดูตั้ง309คน ที่กินข้าวคนชอบจริงเนาะ แสดงว่าแม่ดาวต้องตั้งกล้องเวลากินข้าวก็เลยบ่อย
ไข่กันผมนั่น
ใช่คือเขาชอบดูไง
ถ้าผมกินปลาแดกนี่
ำให้กันทุกมื้อ
ไอ้ช่องผู้อู๊ดก็ยังว่าอ่านมิ้นทันได้นี่
เขาบอกว่ากินหลายคนหน้าลอย เขาพูดจะมีใครบอกว่าเขาเดินหล่อจ้า
แน่ เออพูดถูกใจเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
2-3 วันนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับบ้านดาวเชียงเดือนนะครับ มาเลย
เขาบอกว่าคุณน้องบัวฝันน่ะ หล่อจ้า ลักษณะเหมือนแม่ดาวเลยแต่ก็สเปคแน่ หล่อขึ้นเก่าอยู่อ่ะพ่ออุ๊ดกินอร่อยมากเลย
หายแล้วก็ไปอาบน้ำ
เย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็นเดี๋ยวอยู่
นี่
นี่พ่อเสีย
พ่อดาวหล่อกดหนึ่งพ่ออุ๊ดหล่อ
เขาบอกกินเหรอวะ
นี่หล่อกดสามอยู่อะ
เยี่ยม
แต่งตัวหล่อเป็นนายแบบแล้วเลย
เขาบอกกินน่ะ
ไม่กินบ่กูกินว่าเป็นโอ้ย
ลุงอุ่นบอกว่าอย่าฝ่าตายเด้อกินเย็นบ่เป็นเฮาสองคนอยู่ร่วมกับพันเขากินบ่เป็น
ได้อยู่ดุน
เฮาสิได้อยู่ดน อยู่ให้ลูกให้หลานสร้างอีกดน
เพราะว่าเขากินว่าเป็น
เฮากินบ่เป็น
คือผมมาตัด
เจ้าว่าเจ้ากันจากการซื้อเนี่ย เขาทายไว้อยู่
ไอ้ทำไมคนเยอะแยะ
อันนี้กล้วยแต่เขาลงไปท่อนหนึ่งดิ
แอน
เขาบอกว่าถ้าพ่อเลินไม่หล่อแม่ดาวคงไม่มาอยู่ด้วยจริงไหมคะ
ก็มีแนวดี
เราในบ้านอันเตได้จนเนาะหัวหน้ากำเนาะ
เดี๋ยวผมไปตัดผมใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ เสียงว่างก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องแหละผมไปผม
ตาพี่นวลพี่นวลบอกว่าให้เดินทางปลอดภัยเขาบอกแม่ลีทานเยอะแม่ลีไปอาบน้ำแล้วค่ะ ควันเจียวมาไหมไม่มานะคะควันเจียวเลี้ยงบัวบาน
เอาแสงบ่ ท่านแสงอ่ะ
แม่ลีจะกลับแล้วค่ะเดินทางกลับวันนี้
สองนี่เราแตกเลย
เออ
ของแท้
เจียวลาบเนาะ หยาบ
หยาบ
หยาบไม่ยังมาคนกินหยาบ
347คนแล้วนะเธอใจย่อยเลยเนี่ยแค่กินข้าวเนี่ยคนชอบมากเลย
หนังงัวยังมาหยาบต่อเลย
วันนั้นช่องจักรแหลมมาถ่าย
เอาไหมสองสาวสบู่เนี่ย
แป๊บเดียวคนดูทั้ง 4,000
ดูอะไรพี่ เบนเน็ต
หอมหอม
เบนเน็ต
เอาเบนเน็ตเอา
แบ่งกันนะ มันไม่ใช่ของไอ้นี่ ไม่ใช่ของตกเกตแต่ว่ามันเป็นแผ่นแล้วเขาตัดขอบมันออก เออ เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะมาให้ใหม่ พี่แบ่งให้เขาไปเยอะมันก็เลยเนี่ยแบ่งกันนะ แบ่งกันนะ
เอ้ยเอาไม่ต้องได้กินติ
มันเป็นยี่ห้ออะไร
เนี่ยติลมเลยอยู่
เอาไว้เห็นไหม
หอนแล้วกินบ่
เอาลาบไปตรงนั้นลาบดิบ ลาบสุกลาบดิบเนื้ออ่ะ
เดี๋ยวพูดสิกินเนื้อ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
แซ่บๆไปเพิ่ม
จงไว้ผู้ใด
จงไหมเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เขาคือบอกลง
พอมึง
ข้าวเจ้าเอาข้าวเจ้าแน่ตัว
เอาลงมาเอามา
รับดิบเนี่ย
เอาเลย
กำลังซื้อนอน
อันนี้กินแม่พญาพริกนะ เอาขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ร้านนี้
แล้วผมว่าเอา
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
นี่แหละเอาเอา
แล้วก็
เอ๊ะคุณต้องก็ตัก
ขี่รถไปข้าวเดียวนะแม่
มาถึง
คนบ่มากสิ
เอาย่ายกับบ่มาสิ
อืม
นี่ลาบลาบเอาบ่ยังบ่
เอาก็บ่ใส่นี่เลย
ลาบดิบ
แต่ก็ล้างถ้วยแต่เมื่อยเลย
อ้าวพ่ออุ๊ดจะกินโชว์อีกแล้วนะคะ
ไปเมียนกระยากำลังแล้วเนาะ
แต่พอเสร็จเนี่ย
ก็ได้
ขาหมูนี่ไปแล้ว
พ่อเสมพ่อเสมจะกินพริกโชว์ไหม ใครอยากให้พ่อเสมกินพริกโชว์กด 2นะคะ
อันนี้เอา
กด2มาเลยค่ะ
อร่อยปากทรมานตูดตัวนี้
เห็นกินพริกโชว์แล้วนะ
ลูกสาวก็ไปอยู่ตรงหน้ากล้องเลย
ดีแล้วดีแล้วตัวไทยไม่วอน
อยู่คนละข้างพอดี หัวไทย
ทักทายไม่มีเรื่อง
โอ้
เอาแล้ว
เอาลุงโอด
คนกดไลค์คนกดเลข2เข้ามาแล้วค่ะพ่อต้องกินแล้วนะคะพ่อปีใหม่
กลับไปเลย
พริกพ่อโอกินหมดแล้วครับ
เอาให้ถึง400 คนนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ถึง400 คนนะคะ300
เดี๋ยวก็จะว่ามักย่องอยู่แหละครับ
คนกดเต็มเลย เอาละ
เอาครับ
ต้องโทรตรงนู้นตรงนู้นกินแล้วไม่เห็นต้องเอาไป
เอาไหม เอาครับ
กินแล้วนะคะ
บ้ายอครับบ้ายอ
สองหนุ่มนี่ตาย ไม่ต้องไปไหน
ปากโป้งเลย
นี่แม่นี่แม่
คนหนึ่งได้เรื่องเร็ว
หมูพริกหวานครับพริกหวาน
โอ้ยพ่อเสกกิน2 เม็ดแล้วจ้า
ยาสิมาบอกว่ามืออื่นเจ้าเจ้าบ้านเจ้าคือบ่ไปเบิ่งพี่น้องเจ้าแน่ เหมือนขึ้นอรรถปฏิว่า บ่ไปเบิ่งเด้อ
พริกเขียวอยู่
น้อง
แล้วนี่เขาเจ้าไม่ใช่สีนี่
นี่นะคะ
บ่แม่นแล้วที่มากินนี่สิ
ใครกินข้าวมากินข้าวด้วยกันได้นะคะเอาข้าวมากินหน้าจอด้วยกันได้
เอาเอาดิ ก็แบ่งไปให้เจ้าจะมากินนี่ตี
ก็ย่าง
เจ้าจะมากินเขาอยู่นี่ตี
ให้กินบ่สั่น ให้กินบ่ล่ะ
บ่ยังไปตันลิตนแต่
บอกไว้เรื่อง
เอานั่งตรงนี้ได้ค่ะ
เอาอิ่มแล้วบ่
ให้แม่ใหญ่
อิ่มแล้วบ่ เจ้าเข้าไป
กินแล้ว
เจ้าเอาเขา
อ่านคอมเมนต์ให้เฉย
คอมเมนต์
เขาบอกว่าพ่อเสมค่ะไม่เห็นนะคะ ขออีกรอบค่ะ พ่อเสมบอกจะช็อกแล้วค่ะเผ็ดจัด
ดีครับจัดให้ครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวแม่ปีใหม่มีงานอีกแล้วครับ
งานนี้หยัง
ขึ้นบ้านใหม่ครับ เอาจริงแล้วครับเอาจริงครับ
บอกนะคะ กินแล้วนะคะไอ้เนี่ยค่ะเห็นพริกไหมคะ
เอาครับ
เอาด้านหน้าแล้วค่ะ
ดีอยู่ผัวข่อยอิ่มไว้บ่ได้บ้าย่องคือหมู่ หมู่เจ้าสองคนนี่บ้าย่องเด้นี่
ไม่ได้นี่เนี่ย
ถ้ากันกินหยังก็กินข้าวอ่ะ
เขาถามว่าวันนี้ไม่มีฟองน้ำเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ที่หลังภูเขาเต็มหม้ออยู่
ฟองน้ำอะไร
น้ำฟองโอ้ยนี่ก็ได้เนาะ
สลับ
ว่าน้ำอะไรขึ้นมานี่เนาะ รู้เรื่องเลย
แต่เอาไปหน่อยไม่กินบ่นี่พอ ไปหน่อย
มานี่ก็หน่อยก็ได้เนาะ
ในตู้เย็นนั่นเด้เต็มอยู่
ของเฮาหมดแล้ว
โอ้ยกินหวานๆคือสิมีแห้งปากแตงโมกินก่อนบ่ไหวเมื่ออีหลี
มากินแล้วแม่เดี๋ยวแต่มามี่ก็ได้เนาะ
โอ้โหคือยางสภาพนี่
ก็แข็งค่ะ
โอ้ย โอ้หุงเขาบ่สุกแล้วนี่
เพื่อนเราหู
ถูกของนี่ล่ะ หาสีหาเห็ดแกงเห็ดแม่เต็มหม้ออยู่ หืม
ฟัง
ไปกินมื้อนี้
แต่บอก แต่บอก
ครับ
อ่านดีไปไหน
โอ้เดี๋ยวนี้
กินแล้วค่ะกินอิ่มแล้วค่ะ
เอาเสียมซ่อนมาเบิ่ง
อย่างเผ็ด
เจ้าเอ้ยกีฬาละเจ้าอ้วนเหรอแต่มาจากข้างซ้าย
โอ้โห
กินมันยางเดียวหรอบ่กินเลย
หอดบ่
ผัวบอกให้ออกเลยเด้อผู้ลังคนก็ได้
อร่อยอร่อย
อยู่กับผัวสองคนไปกินเดียว
มาหลังค่อยลดก็ได้ว่าสูงมื้อนี้อย่าเพิ่ง
เอานี่เด้มาเข้าผม
สิเด้หมอเขาเฮาก็เป็นอยู่
กินได้อยู่
มันย่ำนอนนั่นแหล้ว
มันต้องไหม ไปน้ำน้อย
คุณตาทิพย์ไม่มาเหรอคะเขาถามค่ะ
คุณตาพี่ เฮ้ย
อ๋อ ตรงนู้นค่ะ ว่าคุณตาทิพย์ไม่มาเหรอคะ
คุณตาพี่ไม่มีคนดูช้าง
อ๋อคุณตาทิพย์ไม่มีคนดูช้างนะคะ พ่ออูทรงผมเดียวกับสมชัยคือใครสมชัย
สมชัยใครนะ
เออก็ไม่รู้ พรุ่งนี้คุณอินจะเอากล้วยมาแจก2,000นะคะ
เขาก็ได้ดีเลยค่ะ
เอ๊ะสิไปแต่เช้าสิ
โอ้โห
ไปบ่ายคุณหมอนัดบ่าย
เอาไว้เป็นแบบลูกคู่หน่อยก็ ตัวที่จะ มันเจ็บ
เอ้ยนี่ก็รอแล้วเขาบอกว่าคนเสียเก็บไปเหรอ
ไม่ว่าจะไว้ยาวๆ
อ๋ออ๋อ
หมอนัดบ่าย
มันไม่เข้าอะเนาะ
ใช่
ไอ้นี่แหละค่ะดูดี
ยังรวมตัวกันอยู่โรงพยาบาล
แม่จีเราก็ต้องถามหาพอพี่
เราแต่เราเกี่ยว
นี่แม่ติ๋มบอกว่าแม่ติ๋มว่าแทนพ่อพี่แจ๊ค
หนาไปก็ ก่อนก็เขาก่อน
ไปจะคน10 คนมือละ10 คน
ไปก็หนักก็ได้กลับนั่นก็สักนะครับ
เขารถไปเองมันก็ได้ไว้
เอาไป
เร็วๆก็มาเลย
เพราะว่าเขาแหลกเลยเนี่ย
ก็ต้องไปถามเพราะว่า แต่มูความดันต่ำก็นะถึงมันขาเพราะว่าตรวจ
นี่ลองพ่วงข้าม
กินแล้ว
นี่คือตายหมดงั้นงำก่อน
กำลังเขาว่ามันดีก็จะ
หมูหลังหมูปลา
มันต้นหอมด้วย
ใช้มีดเจ้าคนนึง
เหนียวว่ามันเหนียว
บ่มาเหรอ
มัน
อันนี้นั่นนั่นนั่น
นั่น
อยากปลาข้อเลย โอ้งานก็ไม่เอาเลย นี่มันมือไม่เลยมันนี่
ลงหมดเดียวกันเลยพอเจ้าถับไปหับอยู่
เน่าเน่าเน่า
พอเจ้าถับไปหับอยู่นั่น
เฮียนยา
กินมันมือแล้วกินมะขามก็กิน
แม่ดาวถ่ายตอน แม่หนูดาวส่งแม่ลีขึ้นมาด้วย ลูก FC บอกขอร้อง
มันมืดมันไม่เห็นเนี่ย
มันมืดนะคะ มันไม่เห็นนะคะ
ตาเรียกเขา
เด็กเล็กมันจะกระดูกนี่
เหนียวไก่กว่า ที่หนึ่ง
เจ้าเปิดหนังสือ
เน็ตมันนั่นล่มแน่มัน
เขาใส่เนี่ยเขาก็ขายสิ
แล้วนะคะ
กระปาดดีกว่าหน่วยใหม่
เอาไว้ให้ฟังก็คือ
ไว้แกงส้ม
ไปแกง
เอาไปใส่ตำใส่บักสีดาเนาะเออ
เออของม่วงม่วงไหม จำได้ว่าที่ไหนกินอยู่ไปใช้กินก่อน เจ้า เอาม่วงของม่วงอะไร
เขาได้ยินแล้วเราที่บอกหาที่แตกยังดูแท้
นี่ บักม่วงบักม่วงอยู่
บอกว่าเขาได้ยินอยู่
เดี๋ยว
โอ้เนาะ
เดี๋ยวใส่หยิบกิน
หูไปกินโป่งบ่
หูบ่เคยดีปานใดหูไปเถียงหน้าผมนะ เจ้าจะไปจังซั่นแค่ใดติเจ้า
บอกว่านั่นโตเขาจงไว้ไปโอ้ยเนาะ
นี่ช่วย
ปาดว่าอะไรจะไม่เขาปาดแล้วนะปาด
ตำบักธิดา
แล้วยันบ่ได้ไปตำตรงที่ดากันยังบอกว่าจงไว้แล้วคุณแม่
เราจะไปหาบักสีดาหม่องใดมันนี่
อุ้ยรู้จัก
อยู่หม่องไหนอ่ะบ่มีต่างทางที่บ้านเฮาเลย
บ่
แม่ลีน้องดาวอยู่แถวไหนของกทมพุทธมณฑลสาย4ค่ะ เขาบอกมีแต่คนไลฟ์สดกินข้าวตอนนี้ช่องบ่อพลอยก็ไลฟ์สดกินข้าว
หลายช่อง
หลายช่องใช่
เขายึดกันตั้งแต่งานช้างแล้วไลฟ์สดกินข้าวไลฟ์ทุกเวลา
โอ้ย
เขาบอกว่าช่องตอนนี้ไลฟ์สดกำลังระบาดในชาวช้าง
นั่นบักอ้วนมันจะขายมันบ่ได้ว่าไม่คลิปลงมันมาถ่ายต้องไลฟ์สดเอาทุกวันนี้ถ้าเป็นคลิปมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าย้อนหลัง
เก่า
คนไม่ค่อยอยากดูเพราะว่าเขาอยากดูที่ปัจจุบันแหมแล้วคลิปเราก็อาจจะเป็นคลิปตัดต่อเหมือนกับว่าเราตัดต่อใช่ไหมคลิปแต่ถ้าเป็นไลฟ์สดมันก็เหมือนว่าอยู่ในเหตุการณ์
พ่ออู๊ดอิ่มแล้วนี่
อิ่มแล้วครับ
ได้ถึงหนัง
วันนี้พ่ออุ๊ดกินเยอะมากเลย
เดี๋ยวนี่แม่ไก่
พ่ออู๊ดกินเยอะ
ทราบก็ไม่
หวานเนาะ
ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนแล้ว
ว่าเรื่องตก
ครับช่องไลฟ์กำลังระบาดนะครับ วันนี้ FC
อะไรนะ
ไม่ผมจะไปเล่นกับเขา
อะไร
เราอยากไปรถแห่
โอ้อยากไปรถแห่
ไม่ใช่รถแห่มันเป็นดนตรีประยุกต์
เอ้ย
เอายาวไปร่วมวงกับพี่เขา
เขาบอกแม่ดาวพูดถูกใจ
ขอบพระคุณมากนะครับ ที่
ดาวไปในอุ่นกี่
กดแชร์ กดคอมเมนต์มาให้นะครับ
ดาวไปในอุ่นเมื่อกี้
เออเขาบอกแม่ดาวพูดถูกใจ
ครับไว้เรื่องติดแล้วก็ติดให้ดีนะครับ
เรื่องจริงไม่ได้เสแสร้ง
ขอบคุณครับ
ถ้าเล่นแบบนี้มันมีแต่คนมีอายุไป
ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้
ก็ดีนะ
ก็ขอบพระคุณมากนะครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ
ฝั่งเนี้ยมันเหมือนว่า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องมากๆครับขอบคุณ
ก็เศร้าก็ได้เนาะ
น้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับขอบคุณแม่บอลขอบคุณพ่อเลินขอบคุณพี่น้อง
หนึ่งไม่
FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่คุณ
คุณละลายครับ อาจจะอ่านมาท่านนะคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ
มันไม่หวานแต่ก็โออยู่